ในวันที่โลกหมุนเร็วกว่าใจ ในวันที่ผู้คนรู้มากขึ้น แต่สงบน้อยลง หลายคนฟังธรรมมามาก อ่านหนังสือธรรมะมาหลายเล่ม แต่กลับยังไม่รู้ว่าจะวางใจอย่างไรในวันที่ทุกข์จริง หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ คือพระผู้สอนธรรมะด้วยคำพูดน้อย แต่เข้าถึงใจลึก คำสอนของท่านไม่เน้นถ้อยคำสวยงาม ไม่เน้นพิธี ไม่เน้นความรู้มากมาย แต่เน้นการดูใจ และการใช้ธรรมะในชีวิตจริง เรื่องนี้จะพาคุณมารับฟังธรรมะที่ไม่เก่า ไม่ล้าสมัย และยังจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนยุคนี้ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ความคาดหวัง และความไม่แน่นอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ตำรา ช่องที่เชื่อว่า ธรรมะไม่จำเป็นต้องยาก และไม่จำเป็นอยู่แค่ในหนังสือ แต่สามารถใช้ได้จริงในทุกวันของชีวิต วันนี้ขอชวนทุกท่านมารับฟังเรื่อง ธรรมะของหลวงปู่ดู่ที่คนยุคนี้ควรรู้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า ยิ่งโตขึ้น ยิ่งเหนื่อยใจง่าย ยิ่งคิดมาก ยิ่งหาความสงบไม่เจอ เรื่องนี้อาจไม่ได้ให้คำตอบทุกอย่างในชีวิต แต่จะช่วยให้คุณวางใจได้ถูกทางมากขึ้น ขอเพียงฟังให้จบ แล้วค่อยๆ ฟังใจตัวเองไปพร้อมกันครับ โลกวุ่นวายเพราะใจเราไม่หยุด ในยุคสมัยที่โลกหมุนเร็วกว่าเดิม ผู้คนตื่นเช้าด้วยเสียงนาฬิกา รีบลุก รีบทำงาน รีบใช้ชีวิต และเข้านอนพร้อมกับความคิดที่ยังไม่ยอมหยุด ใจของคนยุคนี้แทบไม่มีเวลาพัก แม้ร่างกายจะหยุดนิ่ง แต่ใจกลับยังวิ่งไปข้างหน้าเสมอ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญเคยกล่าวไว้ว่า โลกเขาวุ่นวายของเขา ใจเราจะวุ่นวายตามหรือไม่ อยู่ที่เรา คำพูดสั้นๆ เพียงประโยคเดียว แต่สะท้อนชีวิตของคนยุคนี้ได้อย่างลึกซึ้ง เพราะแท้จริงแล้ว โลกไม่ได้เปลี่ยนไปมากเท่าที่เราคิด แต่ใจของเราต่างหากที่เปลี่ยนไป เรารับเรื่องราวเข้ามามากขึ้น คิดมากขึ้น คาดหวังมากขึ้น และแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ในใจมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว หลายคนเข้าใจว่า ความทุกข์เกิดจากปัญหา จากงาน จากคนรอบตัว หรือจากสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ แต่หลวงปู่ดู่สอนให้มองลึกลงไปอีกขั้นว่า ความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งเหล่านั้นโดยตรง หากเกิดจากใจที่ไม่รู้จักหยุดคิด ไม่รู้จักวาง และไม่รู้จักดูตัวเอง เมื่อใจไม่หยุด โลกภายนอกเพียงเรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ในใจทันที คำพูดเพียงคำเดียวอาจทำให้เรานอนไม่หลับทั้งคืน ความคิดเห็นของคนแปลกหน้าอาจทำให้เราหมดกำลังใจไปทั้งวัน ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นผ่านเข้ามาเพียงชั่วคราว แต่ใจของเรากลับยึดมันไว้แน่น หลวงปู่ดู่ไม่ได้สอนให้หนีโลก ไม่ได้สอนให้ปลีกตัวออกจากสังคม หรือทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ท่านสอนให้เราอยู่กับโลกอย่างมีสติ อยู่กับความวุ่นวายโดยไม่ปล่อยให้ใจวุ่นวายตาม ท่านเคยบอกว่า หากใจเราดีที่ไหนก็ดี หากใจเราไม่ดีต่อให้อยู่ในที่สงบ ใจก็ยังไม่สงบ คำสอนนี้ตรงกับชีวิตคนยุคใหม่อย่างยิ่ง เพราะหลายคนพยายามเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบข้าง เพื่อหวังว่าความทุกข์จะหายไป แต่เมื่อเปลี่ยนแล้ว ความทุกข์กลับยังอยู่ เพราะสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือวิธีคิดและการวางใจของตัวเอง หลวงปู่ดู่สอนให้เริ่มต้นจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ใช่การแก้โลกทั้งใบ แต่คือการหันกลับมาดูใจของตนเองในแต่ละขณะ ว่าเวลามีเรื่องมากระทบ ใจเรากำลังคิดอะไร กำลังปรุงอะไร และกำลังแบกอะไรไว้โดยไม่จำเป็น การดูใจไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เพราะมัวแต่จ้องมองโลกภายนอกจนลืมโลกภายใน หลวงปู่ดู่บอกว่า ใจที่ไม่รู้จักดูจะถูกโลกพาไปตลอด และเมื่อใจถูกพาไปความสงบก็จะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ คนยุคนี้จึงเหนื่อยง่าย หมดแรงง่าย และท้อแท้ง่าย ทั้งที่ยังไม่ได้เดินทางไกลนัก เพราะพลังใจถูกใช้ไปกับความคิดที่ไม่จำเป็นมากเกินไป คำสอนของหลวงปู่ดู่ในฉากแรกนี้ จึงไม่ใช่การสอนให้เราแก้ปัญหาทุกอย่างทันที แต่เป็นการตั้งคำถามสำคัญกับชีวิตว่า ในวันที่โลกไม่เคยหยุดวิ่ง เราจะหยุดใจของเราไว้ตรงไหน และเราจะเริ่มดูแลใจของตัวเองอย่างไร ท่ามกลางความวุ่นวายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามนี้เองจะนำเราไปสู่คำตอบสำคัญในฉากถัดไปว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่กำหนดความสุขและความทุกข์ในชีวิต ไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือใจของเรานั่นเอง ใจเป็นบุญ ใจเป็นบาป หลังจากที่หลวงปู่ดู่สอนให้เรามองเห็นว่า โลกวุ่นวายเพราะใจเราไม่หยุด คำสอนถัดมาที่ท่านย้ำอยู่เสมอคือเรื่องของใจ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง หลวงปู่ดู่กล่าวไว้ว่า บุญไม่ได้อยู่ที่ใส่บาตรมากหรือน้อย แต่อยู่ที่ใจเราคิดอย่างไร คำสอนนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่กลับลึกซึ้งอย่างยิ่งสำหรับคนยุคนี้ เพราะเรามักเข้าใจว่าการทำบุญคือการให้ของ การทำพิธี หรือการทำตามรูปแบบ แต่กลับลืมไปว่าขณะเดียวกัน ใจของเรากำลังคิดอะไรอยู่ หลายคนทำบุญด้วยมือ แต่ใจกลับเต็มไปด้วยความคาดหวัง คิดว่าให้แล้วต้องได้ ให้แล้วชีวิตต้องดีขึ้นทันที และเมื่อผลไม่เป็นอย่างใจ ความดีนั้นกลับกลายเป็นความน้อยใจ ความผิดหวัง และความทุกข์โดยไม่รู้ตัว หลวงปู่ดู่จึงสอนให้ย้อนกลับมาดูที่เจตนา เพราะเจตนาคือหัวใจของกรรม ใจที่ให้ด้วยความเมตตา ใจที่ไม่หวังผล ใจที่ไม่เรียกร้องการตอบแทน นั่นแหละคือบุญที่แท้จริง ต่อให้ไม่ได้ถวายของชิ้นใหญ่ ต่อให้ไม่มีใครเห็น ใจก็ยังเป็นกุศลได้ ในทางตรงกันข้าม ต่อให้ทำพิธีมากเพียงใด แต่หากใจยังอิจฉา ยังโกรธ ยังเปรียบเทียบ ใจก็ยังเป็นบาปอยู่ดี คำสอนนี้กระทบใจคนยุคใหม่อย่างมาก เพราะเราอยู่ในสังคมที่เปรียบเทียบกันตลอดเวลา เห็นคนอื่นได้ดี ใจก็หวั่นไหว เห็นคนอื่นสำเร็จ ใจก็ร้อนรุ่ม ทั้งที่เราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่ใจกลับทุกข์เองโดยไม่จำเป็น หลวงปู่ดู่บอกว่า ใจที่ไม่รู้จักพอ จะไม่มีวันสงบ ต่อให้ได้มากแค่ไหน ก็ยังรู้สึกขาดอยู่เสมอ การรักษาใจจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือการสังเกตตัวเองในชีวิตประจำวัน ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ กำลังปรุงแต่งอะไร และกำลังเติมทุกข์ให้ตัวเองหรือไม่ ท่านไม่ได้สอนให้กดข่มความรู้สึก แต่สอนให้รู้เท่าทัน เมื่อรู้ทัน ใจจะค่อยๆเบาลงเอง คนยุคนี้มักถามว่าทำดีแล้วทำไมยังทุกข์ หลวงปู่ดู่จะตอบว่า เพราะเราทำดีด้วยใจที่ยังไม่วาง เมื่อยังไม่วาง ใจก็ยังผูกอยู่กับผล เมื่อผลไม่เป็นดั่งใจ ความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที คำสอนของท่านจึงไม่ใช่แค่สอนให้ทำดี แต่สอนให้ทำดีอย่างถูกวิธี คือทำดีแล้วปล่อยวางผล ทำดีแล้วไม่แบกความคาดหวังไว้ในใจ เพราะความคาดหวังนี่เองคือภาระที่ทำให้ใจหนักโดยไม่จำเป็น เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจเริ่มเข้าใจว่า ใจคือรากของทั้งบุญและบาป แต่ในชีวิตจริง เราไม่ได้อยู่คนเดียว เรายังต้องเจอคน เจอคำพูด เจอการกระทำที่ทำให้ใจเราหวั่นไหวอยู่เสมอ คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่า หากเราพยายามรักษาใจให้ดี แต่คนอื่นยังทำให้เราเจ็บ ทำให้เราโกรธ และทำให้ใจเราไม่สงบอยู่ซ้ำๆ เราควรทำอย่างไร คำตอบของหลวงปู่ดู่ในเรื่องนี้จะพาเราไปสู่แก่นธรรมที่ลึกยิ่งขึ้นในฉากถัดไป
เขาทำของเขา เรารักษาใจเรา เมื่อใจเริ่มเข้าใจว่าบุญและบาปเกิดจากใจ ไม่ได้เกิดจากรูปแบบหรือพิธี คำสอนของหลวงปู่ดู่ที่ลึกยิ่งขึ้นก็คือ การสอนให้แยกกรรมของคนอื่นออกจากใจของตนเอง ท่านกล่าวไว้ชัดเจนว่า เขาทำกับเราอย่างไร นั่นเป็นเรื่องของเขา เราคิดอย่างไร นั่นเป็นเรื่องของเรา คำสอนประโยคนี้เหมือนกระจกที่สะท้อนชีวิตของคนยุคนี้อย่างตรงไปตรงมา เพราะเราอยู่ในสังคมที่คำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถทำร้ายใจได้ทั้งวัน ความคิดเห็นของคนที่เราไม่รู้จัก อาจทำให้เรานอนไม่หลับ ความไม่เข้าใจจากคนใกล้ตัว อาจทำให้ใจเราหนักไปหลายวัน ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงการกระทำของผู้อื่น แต่ใจของเรากลับนำมาคิดซ้ำ คิดวน และเติมความทุกข์ให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว หลวงปู่ดู่ไม่ได้สอนให้เฉยชา หรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่สอนให้มีสติรู้ทันอารมณ์ของตนเอง เมื่อมีใครพูดหรือทำสิ่งใดมากระทบ ใจจะโกรธ ใจน้อยใจ หรือใจเสียเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะตามอารมณ์นั้นไปหรือไม่ หากตามไป ใจจะถูกลากเข้าสู่ความทุกข์ทันที แต่หากรู้ทัน ใจจะมีช่องว่างให้เลือกว่าจะวางหรือจะยึด หลวงปู่ดู่บอกว่า ทุกครั้งที่เราโกรธ เรากำลังรับเอากรรมของคนอื่นมาไว้ในใจตัวเอง และทำร้ายใจตัวเองซ้ำอีกครั้งโดยไม่จำเป็น คนยุคนี้มักคิดว่าการไม่โกรธคือการยอมแพ้ แต่หลวงปู่ดู่สอนว่า การไม่โกรธคือการรักษาใจ ไม่ใช่การยอมให้ใครเอาเปรียบ เพราะเมตตาในความหมายของท่าน คือการไม่ปล่อยให้ใจตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น มากำหนดความสงบในใจเรา เมื่อใจไม่ผูก ไม่โกรธ ไม่จองเวร ความเบาจะเกิดขึ้นทันที หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการให้อภัยคือการลืม แต่หลวงปู่ดู่สอนว่า การให้อภัยคือการปล่อยใจตัวเองให้เป็นอิสระ ไม่ต้องแบกความแค้น ความคับข้อง และความเสียใจไว้ตลอดเวลา เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำร้ายใครได้นานเท่ากับทำร้ายใจของเราเอง การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะในโลกที่เต็มไปด้วยการกระทบกระทั่ง แต่หลวงปู่ดู่ย้ำว่า หากเราไม่เริ่มรักษาใจตั้งแต่วันนี้ ใจก็จะถูกโลกพาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด เมื่อใจเริ่มเบา เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า หลายเรื่องในชีวิตไม่ได้หนักเพราะเรื่องนั้นหนัก แต่หนักเพราะใจเราแบกมันไว้นานเกินไป และเมื่อวางได้ ใจก็จะโล่งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คำสอนในฉากนี้จึงเป็นเหมือนสะพานที่พาใจของเราจากความวุ่นวายและการยึดติด ไปสู่ความเบาและความสงบ และเมื่อใจเริ่มเบา คำถามสุดท้ายจึงค่อยๆ ปรากฏขึ้นว่า หากใจสงบได้จริง ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร และปัญญาจะเกิดขึ้นจากความสงบนั้นได้อย่างไร คำตอบสุดท้ายของหลวงปู่ดู่จะถูกร้อยเรียงอย่างชัดเจนในฉากถัดไป
ใจสงบเมื่อไรปัญญาเกิดเมื่อนั้น เมื่อเดินทางมาถึงแก่นคำสอนสุดท้ายของหลวงปู่ดู สิ่งที่ท่านย้ำอยู่เสมอและเป็นหัวใจของธรรมะทั้งหมดก็คือคำว่า ใจสงบ เพราะเมื่อใจสงบทุกอย่างจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้นโดยไม่ต้องพยายามมาก หลวงปู่ดูไม่ได้สอนธรรมะที่ซับซ้อน ไม่ได้เน้นวิธีการยาก ไม่ได้บอกให้เราทำอะไรเกินกำลัง แต่สอนให้เรากลับมาอยู่กับสิ่งที่ง่ายที่สุด นั่นคือการรู้ตัวในปัจจุบันขณะ คนยุคนี้เต็มไปด้วยความรู้ แต่ขาดความสงบ เราอ่านมาก ฟังมาก แต่ใจกลับฟุ้งมากกว่าเดิม เพราะความรู้ที่ไม่มีสติรองรับ จะกลายเป็นภาระให้ใจโดยไม่รู้ตัว หลวงปู่ดูสอนว่า เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิดเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน เพราะปัญญาไม่เกิดจากความคิดมาก แต่เกิดจากใจที่นิ่งพอจะเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตไม่เที่ยง ปัญหาที่เคยใหญ่จะค่อยๆเล็กลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราไม่เข้าไปยึดเหมือนเดิม หลวงปู่ดูมักสอนให้ใช้ชีวิตประจำวันเป็นที่ฝึกธรรม ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอสถานที่ แค่รู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ใจ ในขณะที่กำลังทำงาน กำลังพูด หรือกำลังเผชิญปัญหา เมื่อมีสติรู้ทัน ใจจะไม่ไหลไปตามอารมณ์ง่ายเหมือนก่อน และเมื่อไม่ไหล ปัญญาจะเริ่มทำงานเอง คนยุคนี้มักถามว่า หากไม่คิดมากแล้วชีวิตจะเดินต่ออย่างไร หลวงปู่ดูจะตอบว่า ไม่ใช่ไม่คิด แต่คิดอย่างมีสติ คิดโดยไม่เอาอารมณ์นำ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เห็นว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องแก้ แค่ปล่อยก็พอ บางเรื่องไม่จำเป็นต้องตอบโต้ แค่เงียบก็พอ และบางเรื่องไม่จำเป็นต้องแบก แค่วางก็พอ คำสอนของหลวงปู่ดูจึงไม่ใช่การสอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้ยืนอยู่กับปัญหาอย่างไม่ทุกข์ เพราะเมื่อใจไม่ทุกข์ ปัญหาก็ไม่อาจครอบงำเราได้อีกต่อไป
เมื่อใจสงบ ความเมตตาจะเกิดขึ้นเอง เมตตาต่อตนเองที่เคยกดดันตัวเองมากเกินไป และเมตตาต่อผู้อื่นที่เคยทำให้เราเจ็บ เพราะเมื่อใจสงบ เราจะเข้าใจว่าทุกคนต่างทำไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีใครตั้งใจจะเป็นผู้ร้ายในชีวิตใครโดยแท้จริง และเมื่อเข้าใจ ใจก็จะอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม ธรรมะของหลวงปู่ดู่จึงไม่ใช่ธรรมะที่ต้องท่องจำ แต่เป็นธรรมะที่ต้องค่อยๆ ซึมซับผ่านการใช้ชีวิตจริง เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ เราอาจเริ่มเห็นแล้วว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ตำรา ไม่ได้อยู่ที่คำสอนสวยหรู แต่อยู่ที่ใจของเราว่าจะนำไปใช้หรือไม่ หากเราเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย ด้วยการหยุดใจวันละนิด รู้ตัวให้มากขึ้นอีกนิด ชีวิตอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบในทันที แต่ใจจะค่อยๆ เบา สงบ และมั่นคงขึ้นอย่างแท้จริง และนี่เองคือเหตุผลว่าทำไมธรรมะของหลวงปู่ดู่จึงยังจำเป็นสำหรับคนยุคนี้เสมอ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปเพียงใด